พี่อ้อยเปิดคลิปด้วยภาพที่นั่งอยู่หน้าพระประธานหน้าพระอุโบสถ วัดหนองพงนกนะคะ ก็กราบพระขอพรนะคะ พาเพื่อนมากราบพระขอพรแล้วก็จะเดินทางต่อไปเที่ยวที่อื่นนะคะ อันนี้ก็พี่อ้อยก็เอาภาพสวยงามนะคะ ที่ได้มากราบองค์พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถนะคะ ก็จะนำภาพมาให้เพื่อนได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ภาพก็จะได้ประมาณนี้อาจจะไม่สวยงามเวลาถ่ายทำนะคะ อาจจะสั่นไปบ้าง ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อาจจะเวียนหัว แล้วพี่อ้อยจะขอตัดภาพมาที่ ด้านหลังของปั๊มเชลนะคะ ปั๊มเชลเพชรบุรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่พี่อ้อยนั่งพักผ่อน ขณะที่รอเพื่อนเติมน้ำมันแล้วก็จะมีจุดชมวิว พี่อ้อยก็เลยเดินมาเก็บภาพซึ่งเป็นแนวนอนเพื่อจะเอามาประติดประต่อกับภาพให้มันได้สัก1 นาที2 นาทีเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะพี่อ้อยหาคอนเทนต์หาถ่ายทำคลิปไม่ทันนะคะ วันนี้ก็จะนำภาพบรรยากาศที่พี่อ้อยได้พักผ่อน ช่วงวันหยุดของพี่อ้อยนะคะ ก็ ภาพประมาณนี้นะคะ และพี่อ้อยก็จะตัดภาพมาที่ การนั่งทานอาหารคือปิ้งย่างกระทะร้อนที่ร้านติดมันนะคะ ที่สาขาหัวหินที่พี่อ้อยได้เดินทางไปเที่ยวช่วงวันหยุดนะคะ ก็จะเอาคลิปมาประติดประต่อให้เพื่อนๆได้ชมประมาณ2 นาทีเศษๆนะคะ พอพี่อ้อยหาคอนเทนต์หาคลิปไม่ทันจริงๆนะคะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศที่เราได้ไปนั่งกินอาหารนะคะ มาต่อให้มันความยาวออกไปสัก2 นาทีเศษๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะนำภาพอาหารแล้วก็การรับประทานอาหารมาให้เพื่อนๆได้รับชมประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่อ้อยหน่อยเด้อจ้า ส่วนเวลารับชมใน คลิปในสาธารณะของพี่อ้อยขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ถูกพี่ยูตัดไปเดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ตัดลงไปนะคะ พี่อ้อยก็เริ่มย่อท้อแล้วก็อ่อนแรงอ่อนใจนะคะ ที่จะทำต่อเหมือนกันนะคะ พอดูเวลาทีไรก็มีแต่ลดลดลดนะคะ มีเวลาน้อยๆก็เขาก็ตัดให้ลดลง แต่พี่อ้อยก็จะพยายามสู้ต่อไปจนกว่าจะ ไม่มีแรงต่อนะคะ ก็นำภาพบรรยากาศที่นั่งกินอาหารเติมพลังก่อนที่จะสู้ต่อมาให้เพื่อนได้รับชมประมาณนี้ พี่อ้อยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ